ที่หมู่บ้านหนองบัวแดง มีผู้หญิงคนหนึ่งครับชื่อเจิม เจิมนี่เป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีนิสัยเรียบร้อย เจิมเป็นลูกสาวคนเดียว มีเพื่อนรักชื่อทิพย์หรือว่าทิพวรรณ ต่อมาเจิมได้มั่นหมายกับนายสน ซึ่งเป็นหนุ่มบางอื่น พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายเห็นดีเห็นงาม แต่ว่าความจริงนายสนนั้นแอบมีเมียอยู่แล้วโดยที่พ่อแม่ไม่รู้ นายสนไม่กล้าบอกพ่อแม่ และเมื่อสนเห็นหน้าเจิมก็เกิดความสงสาร เจิมก็ไม่ได้รักสนแต่ว่าด้วยความที่เป็นเด็กว่าง่ายก็เลยตามใจพ่อแม่ วันหนึ่งทิพวรรณก็ถามเจิมว่า เจิม ทำไมเอ็งดูไม่สดชื่นเลยวะ ตั้งแต่เอ็งมั่นหมายนี่เขาว่าเอ็งไม่ค่อยยิ้มแย้มเลยอ่ะ ไม่รู้สิทิพย์ ข้ารู้สึกหดหู่ยังไงไม่รู้ นายสนเก็บความลับที่มั่นหมายกับเจิมไม่อยู่ ก็เลยไปบอกกับสา คนรักที่สนแอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกัน พี่สน พี่สนพูดอะไรอ่ะ พี่มั่นกับผู้หญิงอื่นแล้วเหรอ แล้วฉันจะทำยังไงอ่ะพี่ พี่ได้ฉันแล้วจะทิ้งเหรอ ฉันกำลังท้องนะพี่ ฮะ สาท้องเหรอก็ท้องแล้วอะสิ นี่พี่จะทิ้งฉันกับลูกเหรอ ไม่หรอกไม่พี่ไม่ทิ้งสากับลูกหรอก แต่พี่ยังนึกไม่ออกว่าพี่จะบอกพ่อกับแม่ยังไงแล้วจะจัดการกับเรื่องของเรายังไงดี เอาอย่างนี้มีทางเดียวพี่สน พี่ต้องฆ่านางเจิม หา ฆ่าเลยเหรอ พี่ทำไม่ได้หรอกโอ้ยมันโหดเหี้ยมเกินไป พี่ฆ่าไม่ได้ฉันฆ่าเอง ไม่นานพี่ก็จะแต่งกับมันพี่ต้องไปตีสนิทกับมันแล้วก็ชวนมันมาพายเรือเล่นที่บึงหนองบัวแดงแถวบ้านเรา แล้วก็ฆ่ามัน ตอนนี้พี่หาเชือกผูกกระหินไว้หลายๆก้อนนะเอาไว้ถ่วงศพมันไม่ให้ลอยขึ้นมา แล้วพี่ต้องไปคอยแอบดูว่าวันไหนมันอยู่คนเดียวแล้วค่อยล่อมันมาให้ได้ ถ้าพี่รักฉันพี่ต้องทำได้นะ วันเวลาผ่านไป นายสนก็พยายามมาหาเจิมบ่อยขึ้นก็ทำให้เจิมนั้นกล้าคุยกับสนมากขึ้น ส่วนทิพย์ผู้เป็นเพื่อนเห็นสนมาก็เริ่มห่างจากเจิมเพราะว่าไม่อยากเป็นก้างขวางคอ จนกระทั่งวันหนึ่งเป็นวันที่พ่อกับแม่เจิมบอกว่าจะไปในเมือง ไปซื้อข้าวของพวกผ้าไหว้ผ้าไหว้ก็คือผ้าที่จะใช้ไหว้ผู้ใหญ่ในวันแต่งงาน เพราะว่าตอนที่มาขอเจิมนี่ต่างฝ่ายต่างบอกว่าจะซื้อผ้าไหว้กันเองทางใครจะไหว้กี่คนก็หาซื้อกันเอง สนจึงรู้ว่าวันเนี้ย เจิมจะต้องอยู่บ้านคนเดียวเพราะพ่อแม่จะไปซื้อผ้าไหว้ สนก็ชวนเจิมไปพายเรือไปเก็บบัวในบึงแถวบ้านของตัว ก็บอกว่าเดินไปไม่นานก็จะถึงแล้ว เจิมก็ลังเลแต่สนก็บอกว่าปิดบ้านไว้ก่อนกว่าพ่อกับแม่จะกลับเราก็กลับมาถึงก่อนพ่อแม่อยู่แล้ว ที่บึงนั้นน่ะมีบัวขาวบัวแดงสวยงามมากอยากจะให้เจิมไปช่วยเก็บ เจิมก็เลยตกลงไป พอไปถึงขอบบึง สาก็เข้ามาทักทายแล้วบอกว่าเป็นญาติกับสน ชวนเจิมลงเรือบอกว่าเดี๋ยวจะพายให้นั่ง เจิมก็ตกลงเพราะว่าจะได้ ไม่เคอะเขินถ้าสนพายให้นั่งลำพังตัวเองก็คงจะอดเขินไม่ได้ สาก็แอบยิ้มอย่างสะใจ พอพายไปถึงเกือบจะกลางบึง สาก็เอ่ยขึ้นว่า เจิม ช่วยเด็ดดอกบัวแดงดอกนั้นให้หน่อยสิมันใกล้จะบานสวยดีฮะ เจิมก็เอี้ยวตัวเอามือเอื้อมไปดึงบัว สาก็กระหน่ำตีเจิมด้วยพายแบบไม่นับ เจิมก็พยายามยันกายลุกขึ้นยืนเอามือปิดป้องร้องเรียกให้สนช่วย นางสาก็ตีไม่ยั้งพายที่ทำจากไม้แดงนี่มันไม่หักง่ายๆปรากฏว่าเจิมถึงก็ตกน้ำ เจ้าสนโดดจากเรือลงไปในน้ำจับเจิมกดน้ำจนแน่ใจว่าตาย ก็ว่ายเข้าฝั่งไปเอาหินที่ผูกเชือกไว้มาผูกแขนผูกขาลำตัวคอแล้วก็ถ่วงศพไว้ แล้วสนกับสาก็กลับบ้านใครบ้านมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนเย็นพ่อกับแม่ของเจิมกลับจากซื้อของ กลับมาบ้านเห็นบ้านปิดลูกสาวไม่รู้ไปไหนคล้องกุญแจไว้ที่ประตู ร้องเรียกหาเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบ ก็ต้องไปตามเพื่อนบ้านมาช่วยเลื่อยกุญแจ ทิพวรรณก็เดินมาดูพ่อกับแม่เจิมก็ถามว่าเจิมไปหาทิพย์ที่บ้านหรือเปล่า ทิพย์ก็ตอบว่าเปล่าถามใครก็ไม่มีใครเห็น ก็เลยไปบ้านสนไปถามในสนว่า พาเจิมมาเที่ยวบ้านหรือเปล่าสนก็บอกว่าวันนี้ไม่ได้ไปหาเจิมเพราะไม่ค่อยสบาย พ่อแม่ของสนก็พลอยร้อนใจ ว่าเจิมหายไปไหนก็บอกให้สนช่วยตามหา จนมืดค่ำก็ไม่มีใครเจอ พ่อแม่ของเจิมนั่งไม่ติดคิดไม่ออกว่าลูกไปไหน แต่มัน 3-4 ทุ่มก็ไปแล้วก็เลยต้องเลิกตามหารอเช้าค่อยออกตามหากันใหม่ ทิพวรรณที่ช่วยตามหาก็กลับมาบ้านกินข้าวกินปลาไม่ลงอาบน้ำแล้วก็นอนก่ายหน้าผาก ทิพวรรณนั้นอาศัยอยู่กับยายที่แก่มากแล้ว พ่อแม่ตายตั้งแต่ทิพวรรณยังเล็ก ทิพวรรณโตมาก็ปลูกผักนานาชนิดขายพอมีรายได้เล็กน้อยเลี้ยงตัวเองแล้วก็ยาย ทิพวรรณก็ครุ่นคิดว่าเจิมไปไหนหนอนอนก็ไม่หลับ จนตีหนึ่งก็ได้ยินเสียงเจิมมาร้องเรียกอยู่หน้าบ้าน ทิพย์ก็ดีใจ รีบไปเปิดประตูก็เห็นเจิมยืนอยู่เจิม เอ็งไปไหนมาเนี่ย พ่อแม่เอ็งจะบ้าตายอยู่แล้ว ขอข้าขึ้นไปบนเรือนหน่อยได้ไหมเอาเอ็งจะบ้าเหรอต้องขอทำไมก็เอ็งก็เคยขึ้นมาประจำก็ขึ้นมาสิ วันนั้นแสงจันทร์ข้างขึ้น15 ค่ำเนี่ยมันทำให้ทิพย์เห็นว่าเจิมเนี่ยเสื้อผ้าเปียกปอน เจิม ทำไมเอ็งเปียกมอกแมกแบบนี้วะ แล้วเอ็งทำไมไม่กลับบ้าน มันดึกแล้วก็เลยไม่อยากจะรบกวนเช้าค่อยกลับ ถ้างั้นเดี๋ยวเอ็งเข้าไปในห้องเนี่ยข้าจะเอาผ้ามาให้เปลี่ยน ไม่ต้องหรอกมันเย็นดี ให้ข้านั่งตรงระเบียงนี่แหละ เจิมก็นั่งลงกอดเข่าเอ็งยังไม่ได้บอกข้าเลยว่าทำไมเอ็งถึงเปียกมอกมอกแบบเนี้ย เอ็งอย่าเพิ่งถามข้าเลยทิพย์เรื่องเสื้อผ้าน่ะ ทิพย์ ถ้าข้าตายเนี่ยเอ็งจะเสียใจไหมเอ็งถามอะไรบ้าๆเนี่ยเอ็งนี่พูดไม่เป็นมงคลเลยอ่ะ ข้าถามจริงๆ ถ้าข้าตายเอ็งไปดูแลพ่อกับแม่ข้าบ้างนะ ข้าพูดเผื่อไว้ ว่าแล้วเจิมก็ร้องไห้ เจิมเอ็งเป็นอะไรถึงพูดแบบนี้ข้ารักเอ็งนะเราโตมาด้วยกันนะพ่อแม่เอ็งก็เคยให้ข้าวให้น้ำข้ากับยายจนข้าโตถึงเอ็งไม่ตายข้าก็ต้องดูแลพ่อกับแม่เอ็งอยู่แล้วเอ็งอย่าพูดเรื่องตายเลยถ้าเอ็งตายข้าทำใจไม่ได้หรอก แล้วเอ็งไปไหนมานี่บอกข้าสิเจิมเอ็งจะร้องไห้อยู่ทำไมทิพย์ก็จับมือเจิมที่เย็นเฉียบเดียวโอ้โหมือเย็นขนาดเนี้ย ข้าว่าเอ็งเปลี่ยนผ้าแล้วนอนห่มผ้าคุยกันดีกว่า ไม่ต้องหรอกทิพย์ ข้าไม่มีโอกาสนอนกับเอ็งแล้วละ ทำไมอ่ะ เอ็งพูดแปลกนะวันเนี้ย เอ็งเป็นเพื่อนที่ข้ารักมากนะทิพย์ข้าถึงมาคุยกับเอ็ง เมื่อตอนสายนะข้าไปบึงบัวกับไอ้สนมา อ้าวไอ้สนมันบอกว่ามันไม่ได้มาหาเอ็ง มันหลอกข้าไป ว่าแล้วเจิมก็ร้องไห้อย่างหนัก มันรังแกเอ็งเหรอ มันยิ่งกว่ารังแกซะอีก มันมีเมียแล้วเมียมันหลอกข้าลงเรือพายเล่น พอเผลอมันก็ตีข้าตกน้ำ ฮะ อะไรนะมันตีเอ็งด้วยเหรออุ้ยเลวจริงๆแล้วไอ้สนมันไม่ว่าอะไรเหรอ ไอ้สนน่ะมันเป็นคนจับข้ากดน้ำแล้วมันก็หินถ่วงศพเข้าไว้กลางบึง ทิพย์ในตัวสั่นเลย นี่เอ็งกำลังบอกว่าเอ็งตายแล้วเหรอ นี่ก็คุยกับผีเหรอเจิมก็ร้องไห้อย่างหนัก ทิพย์เอ็งบอกพ่อกับแม่ข้าด้วยนะเอ็งอย่ากลัวข้าเลยข้าไม่ได้กลัวเอ็งหรอกเจิมแต่ข้าเสียใจเจิมเอ็งตายแล้วจริงๆเหรอแล้วทำไมข้ายังแตะต้องตัวเอ็งได้อะเขาปล่อยให้ข้ามาบอกเอ็งข้าขอร้องเขาบุญข้ายังพอมีข้าถึงมาพูดคุยกับเอ็งได้ ทิพวรรณร้องไห้โฮได้คราวนี้ เจิมก็พูดร่ำลาแล้วก็เดินลงบันไดไปโดยที่เท้าไม่ถึงพื้นเดินลับหายไป ทิพย์วิ่งไปบ้านเจิม ตะโกนเรียกพ่อกับแม่ของเจิมแล้วก็เล่าเรื่องที่ได้พูดคุยกับวิญญาณของเจิมให้พ่อแม่ฟัง พ่อกับแม่ตกใจรีบไปบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ไปบอกกำนัน ต่างพากันไปคุมตัวในสนไว้ก่อน เช้าก็ช่วยกันงมศพเพื่อนบ้านก็ร่วมมือกันมาช่วยกันหลายสิบคน ไม่นานก็เจอศพเจิม หน้าตาเจิมนี่เขียวช้ำบวมไปหมด ทุกคนร้องไห้พ่อแม่ถึงกับลมจับ ไม่ต่างอะไรกับพ่อแม่ของนายสนที่แทบจะบ้าตายไม่คิดว่านายสนลูกของตัวจะโหดร้ายขนาดนี้ นายสนรับสารภาพ แล้วก็พาคนไปนำตัวนางสามา นางสาปฏิเสธเสียงแข็งแต่เจ้าสนสารภาพหมดแล้ว ทั้งคู่ก็ถูกส่งตำรวจดำเนินคดีต่อไป สาก็คงต้องคลอดลูกในคุก เวรกรรมของเจิมที่มาเจอคนอย่างนายสน แล้วก็ต้องมาพบจุดจบที่แสนทรมาน ทิพวรรณนั้นไม่เคยลืมเพื่อนคนนี้ ไม่เคยลืมคืนที่เธอ คุยกับผีของเจิมเพื่อนรัก ทิพวรรณจุดธูปบอกว่าเธอจะหมั่นทำบุญให้เพื่อนรักตลอดไป